สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาดูผักหวานป่าในปีหกหนึ่งกันนะคะ ว่ามันโตขนาดไหนนะ อันนี้จะเริ่มปลูกในช่วงเดือนปลายปลายเดือนพฤษภาของปีหกหนึ่งนะคะเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะเนี่ยเพิ่งจะมาโตปีนี้นะคะเนี่ยปีนี้นี่เติบเติบโตอย่างรวดเร็วมากนะคะเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะคะเนี่ย ก็อยู่ห่างกันอยู่ประมาณสักเกือบเกือบจะสองเมตรนะคะเนี่ยต้นนี้ปลูกในปีหกหนึ่งนะเนี่ย ส่วนต้นที่สามก็คือต้นข้างๆกันนะคะเนี่ยอยู่ข้างๆกันตรงนี้นะเนี่ยก็ปลูกในปีหกหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ต้นนี้ก็ปลูกในปีหกหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าโตช้ามากนะสำหรับต้นนี้เนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆกับกอไผ่นะ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าในปีหกหนึ่งเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่ปลูกในปีหกหนึ่งอันนี้ ใบเขาเขาก็ค่อนข้างจะเหลืองนะเพราะว่า ขาดน้ำไปเยอะนะแต่ไม่ตายนะคะเนี่ย ใบใหม่ที่ขึ้นมาก็จะเขียวถ้าหากว่าฝนลงมานะหรือว่าได้รับน้ำเนี่ยเขาก็จะเขียวคืนเหมือนเดิม นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ปลูกในปีหกหนึ่งนะคะเนี่ย ปีนี้ก็เติบโตมากนะสูงท่วมหัวเลยนะ อันนี้ถ่ายตอนแดดจ้าแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยคือยอดของเขานะก็ยังกำลังแตกยอดต่อไปเรื่อยๆอยู่เลยเนี่ยสำหรับต้นนี้ เพราะว่าอยู่ข้างๆกันนี้เป็น กองขี้ควายเก่าตั้งแต่ปีหกหนึ่งโน่นนะคะเนี่ย เขาก็เลยจะได้ปุ๋ยจากกองขี้ควายเก่าอยู่บริเวณนี้ก็ว่าได้นะคะ ถ่ายให้ดูระยะไกลๆนะคะเนี่ย สำหรับต้นนี้ อันนี้อยู่ข้างๆสวนป่านะกระนาบด้วยไม้สักไม้ตะขบ น้อยนามะม่วงอยู่ครบทีมหมดเลยนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ย นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่ปลูกในปีหกหนึ่ง สำหรับต้นนี้ก็เติบโตสวยงามมาตลอดนะ ปีนี้ก็แตกทรงพุ่มขึ้นเยอะนะคะเนี่ย ต้นก็สูงท่วมหัวแล้วถ้าไม่ตัดกิ่งกระโดงไว้นี่ ก็คงจะสูงเป็นสองเมตรกว่าๆเกือบๆจะสามเมตรเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะสำหรับต้นนี้เนี่ย ดูบริเวณโคนต้นของเขานะตอนนี้ไม่ได้ห่วงเรื่อง ไก่จะมาเขี่ยหรือว่า หญ้าจะมาคลุมแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาโตแล้วเราสามารถที่จะปล่อยได้แล้วนะคะสำหรับต้นที่ปลูกในปีหกหนึ่งนะ นี่คือบริเวณยอดของเขานะ ก็ถือว่าเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะ สำหรับฝนนี้ แล้วก็ย่าก็ใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวไว้ด้วยนะเป็นการเพิ่มปุ๋ยให้เขาให้เขาเติบโตได้เร็วขึ้น สำหรับต้นนี้ถ้าบอกว่าปีหกหนึ่งก็คงจะไม่มีคนเชื่อนะคะ คือเขาโตมาแล้วนะแล้วก็หัก พอหักก็แตกกิ่งนี้ขึ้นมานะคะหลังจากกิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่โตสักทีย่าก็เลยโน้มกิ่งลงไปก็เลยแตกต้นกระโดงกิ่งกระโดงต้นนี้ขึ้นมานะคะคิดว่าปีนี้ก็คงจะโตทันเพื่อนนะก็คงจะ ไล่ไล่เพื่อนไปเหมือนกันสำหรับต้นนี้ปีหกหนึ่งจริงๆค่ะสำหรับต้นนี้ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่เกิด ที่ปลูกตั้งแต่ปีหกหนึ่งปีนี้ก็กำลังแตกกิ่งกระโดง คิดว่าปีหน้าคงจะเติบโตเต็มที่เลยนะคะเนี่ยสำหรับต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นปีหกหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ยสำหรับต้นนี้ ก็กำลังแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาอย่างสวยงามเลยสำหรับปีนี้ อันนี้หลังจากใส่ปุ๋ยคอกให้ไปแล้วสองเที่ยวนะคะก็รู้สึกว่าใบนี่เขียวขจีดีทีเดียวนะ สำหรับต้นนี้นี่เพิ่งจะเริ่มโตนะคะนี่เพิ่งจะเริ่มโตนะในบริเวณนี้ก็จะปลูกในปีหกหนึ่งด้วยกันนะคะทั้งหมดเลยนะจุดนี้ สำหรับต้นนี้ก็เป็นกิ่งกระโดงที่แตกขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะก็ถือว่าจะโตในปีนี้นะคะนี่ สังเกตได้ว่าผักหวานป่าเนี่ยถ้าผ่านสองปีไปแล้วเนี่ยเข้าปีที่สามเนี่ยเขาจะเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะบางครั้งต้นที่ไม่ค่อยโตก็สามารถที่จะโตทันต้นที่เขาโตไปล่วงหน้าแล้วได้ด้วยเหมือนกันนะ วันนี้ย่าก็พามาดูผักหวานป่าที่ปลูกในปีหกหนึ่งนะคะก็มีทั้งต้นที่โตต้นที่ไม่โตนะแต่ก็กำลังจะเติบโตทุกต้นนะย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปไปเรื่อยๆนะย่าก็ทำคลิปในสวนนะคะเพราะว่าย่าเป็นคนที่ชอบปลูกผักหวานป่าเพราะว่ามันท้าทายดีนะคะสำหรับวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ